ไม่รู้ว่าพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกนักร้องเพื่อชีวิตชื่อดังแอ๊ด คาราบาวหรือเปล่านะเพราะเมื่อปลายปี 2565 น้าแอ๊ดเพิ่งโดนผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีแจ้งความในข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาแต่เรื่องราวดังกล่าวจบลงด้วยดีเรียกว่าเรื่องที่หมิ่นประมาทผู้ว่าจบลงได้ไม่นานกลับมีเรื่องใหม่เกิดขึ้นอีกจ้าเมื่อแอ๊ด คาราบาวปล่อยเพลงใหม่ปุ๊บก็โดนดราม่าถล่มยับปั๊บชนิดที่ว่ารถทัวร์พร้อมใจกันเดือดโดยดราม่านี้เกิดขึ้นจากเมื่อแอ๊ด คาราบาวได้ปล่อยเพลงใหม่ในชื่อเพลงควายโอนเงินเพื่อเตือนคนหลงกลแก๊งมิจฉาชีพหลอกโอนเงินโดยเนื้อเพลงเป็นการเปรียบเปรยคนกับควายว่าเกิดเป็นควายมีสองเขาข้างบนเกิดมาเป็นคนให้เขาสวมเขาทำไมแถมท่อนหนึ่งของเพลงดังกล่าวยังมีเนื้อหาจี๊ดใจอีกว่าคุณเคยเห็นไหมควายถูกใช้ให้ไปเติมเงินแปลกใจเหลือเกินควายโอนเงินหน้าเหมือนเราเชื่อเขาเพราะใจเราโลภก็คือจุดจบของคนโง่เขลาซึ่งหลังจากที่น้าแอ๊ดปล่อยคลิปเพลงใหม่ได้ไม่นานกลับมีดราม่าเดือดเมื่อชาวเน็ตไม่เห็นด้วยอย่างรุนแรงกับเพลงควายโอนเงินเข้าถล่มแอ๊ดเดือดว่าเพลงนี้เหมือนเป็นการซ้ำเติมเหยื่อที่ถูกหลอกซึ่งคนเราไม่รู้ไปทุกเรื่องและสถานการณ์ที่คนเจอไม่เหมือนกันบางคนไม่ได้โดนหลอกเพราะความโลภเพียงแค่เขารู้เท่าไม่ทันกลโกงของมิจฉาชีพและไม่มีใครอยากเป็นควายหรอกเพราะความซวยไม่เคยบอกใครว่ามันจะมาหาคุณเมื่อไหร่ซึ่งเพลงนี้เหมือนไม่ได้โทษมิจฉาชีพไม่โทษรัฐบาลแต่มาโทษเหยื่อเป็นการซ้ำเติมคนที่เขาพลาดพลั้งไปแล้วถ้าประเทศไทยและเจ้าหน้าที่ธนาคารต่างๆไม่ว่าจะเป็นรัฐหรือเอกชนถ้าโดนโกงและสามารถดึงเงินคืนได้เลยมันก็ไม่มีใครโง่หรอกคนโดนหลอกก็คือโดนหลอกแต่ต้องดูว่าระบบการจัดการของธนาคารและกฎหมายมันถึงแค่ไหนแถมยังซัดแรงไปถึงแอดอีกว่าอยู่ดีๆก็อยากให้เขาถอนงอกใครจะบ้าโอนเงินตัวเองหมดบัญชีไม่โดนกับตัวเองคงไม่รู้หรอกแต่งเพลงควายๆสมชื่อวงเลยขณะที่ชาวเน็ตอีกส่วนหนึ่งมองต่างกันว่าเพลงนี้เป็นการเตือนสติว่าอย่าโอนเงินเด็ดขาดอย่างตรงไปตรงมามากกว่าและขึ้นอยู่กับมุมมองว่าคนที่ฟังเพลงจะคิดยังไงจะดราม่าหรือเปล่าโดยหลังจากที่เกิดดราม่าเดือดนั้นน้าแอ๊ดก็ไม่มีความเคลื่อนไหวแต่อย่างใดมีเพียงเพจคาราบาว Official ออกมาพูดถึงที่มาของการแต่งเพลงควายโอนเงินว่าพลตำรวจเอกดร.ปัญญามาเม่นเขาส่งเรื่องนี้มาให้พี่แอ๊ดและเป็นเวลาพอดีกับที่พี่เอ็ดดี้อดีตมือเบสวงซูซูก็ได้เรื่องราวนี้มาเหมือนกันจึงชวนพี่แอ๊ดคาราบาวทำเพลงและออกมาเป็นเพลงควายโอนเงินถ้าเราไม่โลภเราก็จะไม่เป็นเหยื่อเขา เขาจะโทรมาหว่านล้อมต่างๆถ้าไม่กดรับได้ยิ่งดีแต่ถ้ากดรับก็ต้องวางสายให้เร็วที่สุดเพราะพวกนี้มันหลอกล่อเราถ้าใช้เวลาเกินไปมันดูดข้อมูลเราไปเลยตอนนี้อันตรายมากต้องช่วยกันบอกแม่บอกพ่อบอกคนชราคนชราเนี่ยบางทีอยู่กับบ้านไม่รู้อาจจะเป็นเหยื่อได้ง่ายนะครับฝากไว้ด้วยนะครับพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์อันตรายมากแต่โพสต์ดังกล่าวไม่ได้ชี้แจงถึงกระแสดราม่าถล่มยับเพลงควายโอนเงินที่แอ๊ด คาราบาวแต่งและร้องเพลงแต่อย่างใด
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ